ส่วนคุณผู้ชมที่ชมอยู่ในตอนนี้ มีสิทธิ์ลุ้นรับ Toyota Hilux Vigo Super Cab สองจุดห้า มูลค่า เจ็ดแสน บาท กับ SME แตกไม่แตกจับแจก Vigo เพียงส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่เบอร์ สี่สองสอง หนึ่งสี่สี่เก้า แล้วร่วมทายผลว่าธุรกิจร้านเค้กฝรั่งเศสสไตล์ญี่ปุ่น Mont Blanc ในค่ำคืนนี้ จะตีแตกหรือไม่แตก ผู้ที่ทายผลถูกในแต่ละสัปดาห์ เตรียมลุ้นรับ Toyota Hilux Vigo เป็นของขวัญปีใหม่กันได้เลยครับ
กับเป้าหมายระยะสั้นเพิ่มยอดขายเป็น สามล้านสองแสนบาทต่อเดือน และขยายสาขาเพิ่มอีก แปด สาขาในจังหวัดใหญ่ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าสำหรับเป้าหมายระยะยาว ร้านเค้กฝรั่งเศสสไตล์ญี่ปุ่น Mont Blanc จะมีกลยุทธ์ในการพิชิตเป้าหมายอย่างไรกันบ้าง
กลยุทธ์ที่หนึ่งก็คือเราเพิ่มยอดขายในช่วงช่วงเช้า
อันดับแรกครับ
ก็ตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงประมาณเที่ยงสิบเอ็ดโมงครึ่งอะไรประมาณนี้ครับ
หมายความว่า ช่วงเช้า แปลว่าช่วงเช้านี่เป็นจุดที่เราโอกาสที่จะทำรายได้ยังไม่ดี
ใช่ครับ
งั้นถามว่ารายได้หลักๆมันมามาจากช่วงไหน
ก็ตั้งแต่หลังอาหารกลางวันไปครับประมาณบ่ายโมงบ่ายสองเนี่ยลูกค้าจะเริ่มเข้าเยอะ
เที่ยงบ่าย
อันนี้คือเข้าเยอะ
ครับ
จนถึงเขา
เพราะฉะนั้นจะไปเพิ่มหากลยุทธ์เพิ่มช่วงเช้า
ครับ
ทำยังไงฮะ
ก็อย่างแรกก็คือให้ส่วนลดพิเศษ
อืม
นะครับสำหรับลูกค้าที่มาในช่วงเวลาเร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 ียกว่าโปรโมชั่น Good Morning Time
Good Morning Time จะลดให้เขาเท่าไหร่
ลดให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์
กลยุทธ์แรกคือการจัดโปรโมชั่นส่งเสริมการขายในช่วงเช้า กับการให้ส่วนลดพิเศษถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว
แล้วก็ยังมีเรื่องของของพรีเมียมพิเศษ เพราะเราชอบเอาของพรีเมียมพวกพวงกุญแจหรือว่า magnet อะไรจากญี่ปุ่นมา แล้วก็พวกนี้มาเพื่อเพื่อกระตุ้นให้ลูกค้ามาในช่วงเวลาที่เราอยากให้มา
ฮะ แล้วแล้วแล้วทำไงถึงจะได้
ก็แค่มาซื้ออาจจะตั้งยอดไว้สักร้อยหรือร้อยห้าสิบก็สามารถ
อ๋อ
สิ่งเล็กๆที่เรียกว่าของพรีเมียมนั่นคืออะไร
อาจจะเป็นพวกพวงกุญแจเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะเป็นตุ๊กตา
คุณมีเยอะมากเลยใช่ไหมตั้งแต่พูดมาเนี่ยมีแต่พวงกุญแจเนี่ย
ใช่คือเราจัดมาเยอะ
เยอะมากครับ
ก็จะเอาพวงกุญแจอย่างอย่างดีให้โอ้มันจะมีรูปแมวกวัก
เป็นที่ห้อยโทรศัพท์ค่ะ
อืมแล้วแล้วแล้วเจ้าชิ้นงานนี้มันมาจากต่างประเทศหรือเปล่า
เขาผลิตในโรงงานจีนแต่เป็นเป็นมาตรฐานของญี่ปุ่น
ของญี่ปุ่น
ต้นทุนมันเท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณมีตั้งแต่สิบยี่สิบจนถึงพรีเมียมบางบางรุ่นเนี่ยอาจจะถึงหกสิบ
ก็ห้าสิบหกสิบ
ร้อยก็มี
คุณแถมหกสิบได้เนี่ยนะ คุณให้ให้กับไอ้คนซื้อเค้กได้เนี่ยแสดงว่าเค้กนี่กำไรมหานะ
กำไรหลักจะได้ประมาณยี่สิบ ยี่สิบห้าเราก็คือแบ่งให้เขานิดนึง
ลดกำไรไป
ใช่ค่ะคือเราลดในส่วนที่กำไรที่เราได้
อืมเรียกได้ว่าเป็นการคืนกำไรให้แก่ลูกค้าด้วยการให้ของที่ระลึกแทนนั่นเองครับ
ผมไม่ซื้อตอนเย็นแล้วผมมาซื้อตอนเช้า
ข้อจำกัดของลูกค้าที่ไม่มาตอนเช้านี่มีเรื่องของเวลาทำงานด้วยไงครับ
ผมจ้างคนมา ให้ลูกน้อง
ก็ยินดีครับ
ก็ก็แค่อาจารย์เนี่ยคะ
แล้วตอนเย็นผมไม่ซื้อนะไอ้คุณเสียลูกค้าตอนเย็นคุณไม่ได้ลูกค้าตอนเช้าเพราะว่าคุณลดราคานี่
ครับ
คุณแถมพวงกุญแจแถมพรีเมียมนี่ผมมาตอนเช้าดีกว่า
เป็นงั้นไปครับ กลยุทธ์ที่วางแผนมาเพื่อเป็นตัวกระตุ้นยอดขายในตอนเช้ากลับกลายเป็นกลยุทธ์แย่งลูกค้าตอนเย็นซะนี่
ใครคือคนที่มากินคุณตอนเช้าตอนปฏิบัติเนี้ย
มีลูกค้าประจำตอนเช้าด้วยเป็นคนญี่ปุ่นอย่างเงี้ยค่ะคนญี่ปุ่นก็มีมีฝรั่งก็มีอย่างเงี้ยค่ะ
ญี่ปุ่น
คือในเชียงใหม่เนี่ยเขาจะมีกลุ่มของชาวญี่ปุ่นที่มาอยู่เยอะ นะครับและในช่วงเช้าเนี่ยเราก็อยากดึงเขาเข้ามา
มาทุกวันเหรอ
อ๋อ
มาทุกวันไหมคงไม่ได้ทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มาไงคุณจะไปบังพึ่ง
เราถึงอยากเพิ่มในกลุ่มที่อาจจะเป็นนักศึกษาเพิ่มขึ้นด้วย
ใคร นักศึกษาไม่มีตังค์บีบีหมดแล้วก็บอกแล้วไงเรื่องจริงเลยนะ
แต่ก็มีนะคะ
ผมจะเรียนเลยนะฮะว่าถ้าคุณใช้ พลังเนี่ยนะไปทำอย่างเงี้ยกับตอนเย็นให้มันมากขึ้นเนี่ย มันจะดีกว่ามาทำตอนเช้าไหม
ก็รู้ตัวดีว่าโจทย์นี้มันหิน ก็รู้ตัวดีว่าต้องตีให้แตก จะเห็นยังไงแต่เรา
เอ๊ะคุณทำ
เพื่อให้
เข้าใจ
ธุรกิจนี้เนี่ย เพื่อ พรูฟให้แม่เห็นอะไรบางอย่างหรือเปล่า
นั่นนะสิครับทำธุรกิจร้านเค้กนี้ขึ้นมาเพื่อพิสูจน์ให้คุณแม่เห็นหรือเปล่าครับว่าเราเองก็ทำได้นะ
ทำนี่มีปมอะไรในใจยังไง
อืม
ส่วนหนึ่ง
คือก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะคือเรา เราเติบโตมาในธุรกิจของขนมอะนะคะ
ฮะ
แล้วก็ ต้องบอกว่าตอนเด็กๆนี่ไม่ได้สนใจเลยไม่ได้ช่วยเขาเลยเราเรียนอย่างเดียวแม่เขาก็
ไม่ชอบขนมของแม่
หาเงิน ไม่ใช่ว่าไม่ชอบค่ะแต่ว่าเราคิดว่าทำไมที่บ้านเราไม่ทำ
ไม่ชอบวิธีขายขนมของแม่
ใช่เราไม่ทำอะไรที่มันแบบได้เงินเยอะกว่านี้อีกสักนิดล่ะอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ที่แม่ทำอยู่ไม่ได้เงินน้อยเลยนะฮะคุณใหญ่ที่สุดในเชียงใหม่เลยนะ
คือที่บ้านเราขาย อันนั้นเขา เขาเน้นขายเยอะ
ก็นั่นแหละก็รวยไง
เหมือนคนอื่นๆที่เขาอาจจะไม่ได้มากินขนมผึ้งน้อยนะคะเขามองว่าผึ้งน้อยมันเป็นตลาดล่างแล้วเรารู้สึกแบบเราเจ็บใจว่าเฮ้ย
ฮะ ครับ
ของของบ้านเรามันไม่ใช่ว่าคุณภาพไม่ดีนะแค่ขาย
ฉันไม่ใช่กระจอกนะ
แค่ขายราคาถูกให้คนกินได้แล้วเราก็ได้กำไรบ้างเท่านั้นเองก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะจับคนกลุ่มกลางถึงบนบ้าง
เป็นการทำธุรกิจเพื่อให้คนมองว่าเบเกอรี่ของที่บ้านนั้นมีคุณภาพเลยแตกลายธุรกิจจับกลุ่มเป้าหมายระดับบนนั่นเองครับ
แล้วระบบสมาชิกนี่คือยังไงฮะ
Member ของเราก็อย่างแรกเนี่ยแน่นอนคือเรื่องส่วนลด ก็อย่างแรกสมัคร member สมมติ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทนะครับ อย่างแรกได้บุญแน่นอนเพราะเราหัก
อืม
เก้า บาทให้โรงเรียนคนตาบอด
น้อยมากเลยว่ะแค่เก้าบาท
นะเดี๋ยวสิคะยังไม่จบ
เดี๋ยวครับ
อ่าเก้าบาทไปคนละเปล่า
แล้วก็มี มีเสื้อเสื้อยืดของมองบางอีกหนึ่งตัว
อ่าเสื้อหนึ่งตัว
บัตรส่วนลดตลอดทั้งปีประจำแต่ละเดือน
อย่างเดือนนี้สามารถซื้อซื้อเค้กมองบางได้ในราคาถูกลงอะไรเงี้ยสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คูปองเนี่ยคือเฉพาะคือเป็น
อันนี้แถมพิเศษ
option พิเศษใช่ค่ะ
ต่างหากว่าถ้าเกิดซื้อชิ้นนี้ลดต่างหาก
คูปองให้เท่าไหร่ครับ
เกือบพันคราวที่แล้วประมาณพันนิดๆ
คราวที่เราให้ไป แปด
คุณวางตัวเองว่าเป็นอะไรตำแหน่งทางการตลาดของคุณร้านคุณนะ ยกตัวอย่างเช่น โวโว่เนี่ยเขาบอกเขาปลอดภัย
ครับ
รถเขาเนี่ยไม่เคยสวยเหมือนกับคนยี่ห้ออื่นหรอกแต่นั่งเขานะถ้าไม่เจอหนักๆจริงๆนะ
ไม่ปลอดภัย
ไม่ตายอ่ะ
ก็ของเราก็คือ
คุณขายอ่ะ นึกนึกนึกถึงนึกถึงมองบังนึกถึงอะไร
สินค้า สินค้าระดับห้าดาวระดับพรีเมียมแต่ราคาถูกครับด้วยรูปลักษณ์แล้วก็รสชาติแล้วก็วัตถุดิบที่เราอยู่ในขนมซึ่งซึ่งราคาขนาดนี้ ถ้าเป็นคนอื่นทำก็อาจจะเขาคงไม่ขายราคานี้แน่นอน
ทำไมคุณไม่ positioning ของคุณว่าเป็นของหวานล่ะ
ของหวาน
โอ้โห เจอคำถามนี้ของขาโหดเข้าไปถึงกับอึ้งทั้งคู่เลยครับ แต่ก็น่าคิดตามนะครับว่าทำไมไม่วางตำแหน่งตัวเองเป็นของหวาน
ไอ้สามสามล้านที่คุณจะขยายเป็นต่อเดือนเนี่ยคุณคิดไว้ในใจคร่าวๆไหมว่าจะเป็นลูกค้าที่มานั่งในร้านแล้วกินเป็นชิ้นๆเนี่ยหรือการที่ซื้อกลับเนี่ยสักกี่เปอร์เซ็นต์
จะเป็นลูกค้าที่นั่งลูกค้าที่ซื้อออกไป
ก็ลูกค้านั่งเนี่ยเราอยากได้สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ลูกค้านั่งเหรอ
ครับผม
เทียบแล้วสามสามสาขาดีกว่าเรียกว่าสามสาขาดีกว่านะ
ครับ
มีลูกค้าที่นั่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้วมันเหลืออยู่กี่เปอร์เซ็นต์
น่าจะเหลืออยู่สักประมาณสี่สิบ
คือถ้าคุณจะให้คนนั่งเนี่ยคุณขายเพื่อคุณวางตัวเองว่าเป็นเค้กเนี่ยไม่ได้นะ เพราะว่าอย่างร้านกาแฟยี่ห้อหนึ่งขออภัยไม่เอ่ยนามนะฮะเขาขายกาแฟแก้วร้อยกว่าบาทเขาไม่ได้วางว่าตัวเองเป็นร้านกาแฟนะฮะ เพราะร้านกาแฟเนี่ยคนไม่มาดื่มหรอกครับแก้วละร้อยบางทีวันนั้นผมซัดไปนึกว่าถูกถูกร้อยหกสิบแพงนะครับอย่างร้านกาแฟวาวียกตัวอย่างเลยก็ได้เคยมาเป็นกรรมการรายการแล้วเขาก็ไม่ได้วางเป็นร้านกาแฟนะฮะ
ค่ะ
เขาวางว่าเป็นชุมชนเป็นที่พบปะสังสรรค์เป็นสถานที่ที่สามอย่างเงี้ย อันนี้คุณมันหลักของคุณมันคือเค้กอย่างเดียวมันต้องมากินมันหิ้วกลับบ้านคือมันดูแห้งแล้งอ่ะ
ขาโหดมองว่าการมานั่งทานเค้กที่ร้านอย่างเดียว มันดูแห้งแล้ง เพราะขาด community หรือชุมชน เพื่อใช้เป็นแหล่งพบปะสังสรรค์นั่นเองครับ
แล้ววิธีการทำการตลาดของคุณสามที่แตกต่างกันไหมเพราะว่าลูกค้าชัดมากคนละกลุ่มเพราะคุณก็รู้แล้วล่ะ
ก็วิธีทำการตลาดเบื้องต้นเนี่ยอย่างที่บอกของเราค่อน้ข้างใหม่เพราะนั้นเราจะทำการตลาดในในแนวทางเดียวก่อนคือให้เขารู้ตัวสินค้าก่อน
คลายๆกัน
นะครับหลังจากนั้นพอเขามามากินขนมเราแล้วเนี่ยเขา happy แล้วเขาอาจจะไม่ได้ชอบสไตล์ร้านแบบนี้เราก็ลองแนะนำเขาไปที่อื่น ว่าโอเคบางคนอาจจะชอบหรูหราบางคนอาจจะชอบสบายๆบางคนอาจจะชอบง่ายๆซื้อกลับอย่างในเซ็นทรัลแอร์พอร์ตก็เป็นลักษณะ
หรือชอบนั่งงาน
kiosk อย่างเงี้ย
ผมว่าคุณเก่งผลิตว่ะ คุณไม่เก่งค้าปลีก Retail is detail ค้าปลีกเนี่ยคือรายละเอียด แล้วคุณดูการแต่งอันนี้ต้นไม้นี่มันไม่ใช่ ต้นไม้มันแบบไหล มันมันมันไม่ใช่ญี่ปุ่นอะไรอ่ะแล้วดูต้นไม้นี่ของเก่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับ
อันนี้มาอันนี้ mix and not match อ่ะ mix แต่ไม่ match อ่ะ มันเหมือนกับเอาทุกอย่างมาขั่วเลยอ่ะแกง
เหมือนกับ
อะไรนะแกงโฮะหรือไงนะ
เป็นความชอบต้องบอกว่าเป็นความชอบส่วนตัวใครตัวมันยังไงด้วย
แต่ว่าคุณต้องดูลูกค้าดิ
แต่เท่าที่ลูกค้ามาเขาก็ happy กับสถานที่นะครับ
เขาคงไม่บอกกันหรอกคุณว่าคุณก็ไม่ happy แล้วคนเหนือเนี่ยเขาไม่เคยพูดหรอกเปิ้ล happy เปิ้ลชอบไม่มีไม่มีแบบธัญวัฒน์หรอก น้อยคนนะ
โอ้ย คนอย่างอาจารย์ธัญวัฒน์ผมว่าก็มีคนเดียวละครับ ยากที่จะหาใครเหมือนจริงไหมครับ คุณผู้ชม
คือเราก็จะก้าวไปหาคนที่ที่มีโอกาสที่จะชอบสินค้าของเรานะครับก็คือเราจะจัดโครงการ Happy Cook Happy Cake เราก็จะไปตามโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยโดยเราไป ไปรับสมัครอาจจะห้าสิบคนหกสิบคนเพื่อเพื่อเข้ามาทำเวิร์กช็อปเค้กกับเราสนุกสนุกนะครับอาจจะไม่ได้สอนในเชิงทฤษฎีแล้วมากมายแล้วหลังจากนั้นเราก็อาจจะดูว่าสามคนหรือห้าคนที่ดูแล้วมีพรสวรรค์เนี่ยเราก็เอาเขามาเรียนคอร์สใหญ่กับเราหกชั่วโมงสามชั่วโมงอะไรเงี้ยมันก็มันก็น่าจะเข้าไปไปดึงลูกค้าที่ที่แฝงอยู่ในแต่ในในแต่ละมหาลัยแต่ละโรงเรียนออกมา
แต่ที่แบบไม่เข้า
ไม่มีตังค์ไงที่บอกไปแล้วนักศึกษาเนี่ย
ก็
เงินเขามีแต่ว่าเขาใช้ทำอย่างอื่น
มันก็มีกลุ่มที่ที่ไม่ไม่ไปเล่นบีบี
สองนักศึกษาพวกนี้เนี่ยนะที่ผมถามนะอาจจะทานแต่มิทานประจำใช่ไหมหกสิบห้าบาทซื้อ
ไม่ไปเล่นเฟซบุ๊ก ก็มีนะครับ แต่แต่
แต่ที่ร้าน
ไหม
แต่จริงๆแล้วที่เราเราเราสำรวจมาลูกค้า
นี้
หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นนักศึกษา
ค่ะก็คือ
อ้าวถ้าเกิดว่ามาอย่างนั้นแล้วก็ไปทำทำไมล่ะไอ้กลุ่มนักศึกษา หกสิบเปอร์เซ็นต์ นักศึกษาไปทำทำไมกัน
คือตอนนี้เราสร้างการรับรู้ไงครับ
ให้เขารับรู้มากขึ้น
ถามว่าคนในเชียงใหม่เนี่ย ถามว่ารู้จัก Mont Blanc เยอะไหมก็เยอะแต่ผมว่ายังเหลือที่ไม่รู้จักเยอะกว่า
โอ้โห ยอมรับตรงๆเลยครับว่าร้าน Mont Blanc ยังมีคนไม่รู้จักอีกตั้งมากมาย ที่ทำก็เพื่อให้คนทั่วไปรู้จัก Mont Blanc มากขึ้นนั่นเองครับ
อ่า
ก็จะไปเพิ่มในเรื่องของ catering เข้ามาด้วยเพราะว่า
ฮะ
อย่างที่บอกว่าสินค้าเราก็ค่อนข้างดูดีมีระดับนะครับเราก็จะไปจับกลุ่มของพวกการจัดเลี้ยงในโรงแรมบ้างนะครับแล้วก็กลุ่มของพวกงานงาน event organizer อะไรพวกนี้บ้าง
และกลยุทธ์ข้อที่ สี่ กับการขยายฐานลูกค้าไปสู่กลุ่มของ catering หรือรับจัดงานเลี้ยงที่มีอยู่มากมายในเชียงใหม่ครับ
ถ้าเกิดเป็น catering เนี่ยสินค้าจะเป็นแบบนี้ไหมหรือจะต้องทำเฉพาะขึ้นมา
อ๋อเป็นเป็นสินค้า
ทำเฉพาะขึ้น
เฉพาะขึ้นมา
เฉพาะ
มา
อาจจะชิ้นเล็กลงหรือเป็นแพ็
เฉพาะขึ้นมา
ใช่ค่ะ
คที่จะรับเป็นชุดเป็นเซ็ต
ค่ะ
ครับ
ราคาก็ต้องลงมาใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ที่มี
ใช่ครับอย่างมองบางเราก็ทำ
อ่า
อันเล็กๆค่ะ
เคยทำจิ๋วๆอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ก็เป็นพันชิ้นทำไปให้ลูกค้าอย่างเงี้ยก็มี
ชิ้นละ ชิ้นละสิบห้าบาทอย่างเงี้ยค่ะ
คุณจะเจาะลูกค้าตรงเช่นผมจัดผมจัดงานเองเลยไม่จ้าง organizer และประหยัดคุณจะเจาะผมยังไงหรือเจาะเนี่ยคุณอ๋อมเนี่ยมี organizer เจาะยังไงเพราะมันจะมี catering เนี่ยเยอะมากเลย
หนูหนูทำอยู่ค่ะ
อ่าเนี่ยทำยังไงมาขายคุณอ๋อมสกาวใจ
ในเรื่องของ organizer บอกได้เลยว่าเกือบทุกเจ้าในเชียงใหม่เนี่ยเราเรารู้จักในระดับหนึ่งเลยเราก็จะเข้าไปง่ายหน่อยโรงแรมเราก็มี
อืม
connection เหมือนกัน
อืม
คือคุณใช้แม่คุณตลอดเนี่ยคุณไม่ได้ใช้ไอ้ไอ้ไอ้ความสามารถไง
ก็มันก็ถือเป็นจุดแข็งจุดหนึ่งในการทำธุรกิจอ่ะ
เอาเฉพาะ organizer ถ้าไม่มีแม่เป็นผึ้งน้อยเนี่ยทำยังไง
นั่นน่ะสิครับ เพราะถ้าไม่มีธุรกิจที่บ้านรองรับ จะขยายไปสู่กลุ่ม catering ได้อย่างไร น่าคิดครับ
ก็คงต้องมีทีมการตลาดของเราเองนะคะที่เราวิ่งไปเอาสินค้าไปเสนอให้ทดลองซึ่งเมื่อก่อนก็เคยมีของโรงแรมอย่างเงี้ยค่ะ
ให้ทดลอง
คุณน่ะเป็นผลิต
ค่ะ
ไม่มีไม่มีมือการตลาดที่นี่ มือการตลาดหมายถึงว่าเห็นโอกาสทางการตลาดเฮ้ยมีโรงแรมเปิดใหม่เยอะนะที่ไม่ใหญ่มากอ่ะ เขาจะต้องมีแผนกพวกนี้ไหมล่ะ คุณไปเอาซอสทำไหมล่ะ
คงไม่มี
อืม
ถ้าคุณอร่อยขนาดห้าดาวอ่ะแล้วเวลาไปเสิร์ฟอะไรพวกนี้นะเขาก็ได้กินแล้วก็มองบังแล้วก็เนี่ย คุณไปเรียนมาขนาดนี้คุณ control คุณหน้าที่คุณคือ control ใช่ไหมหน้าที่คุณนอกจากจะผลิตภัณฑ์ใหม่ คุณต้องหาตลาดใหม่ เพราะเจ้าของธุรกิจทุกคนเนี่ยต้องเป็นนักการตลาดทั้งนั้น
อือหือถือว่าวันนี้ Mont Blanc เจอบททดสอบและได้ข้อชี้แนะถึงแนวทางในการดำเนินธุรกิจไปพอสมควรครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าความนุ่มและความอร่อยของเค้กฝรั่งเศสสไตล์ญี่ปุ่น จะช่วยให้ Mont Blanc ตีแตกได้หรือไม่ สักครู่ครับ
ช่วงไอเดียเด็ดรอบโลก จากรูปทรงที่เห็นหลายคนคงจะคิดว่านี่คืออ่างล้างมือทั่วๆไป แต่จะมีใครทราบหรือไม่ว่าเจ้าอ่างล้างมือนี้ยังเป็นโถปัสสาวะสำหรับผู้ชายอีกด้วย ซึ่งเมื่อคุณผู้ชายทำภารกิจเสร็จแล้ว ก็จะล้างมือบนอ่างล้างมือนี้ น้ำที่ใช้ในการล้างมือก็จะไหลลงไปด้านล่าง เพื่อทำการชำระโถปัสสาวะทันที สิ่งประดิษฐ์นี้เป็นสุขภัณฑ์เพื่อการประหยัดน้ำ อีกทั้งยังสามารถลดพื้นที่ในการก่อสร้างได้อีกด้วย จะเห็นได้ว่าความคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบ ก็สามารถที่จะช่วยประหยัดทรัพยากรธรรมชาติได้เป็นอย่างดีอีกด้วยครับ